สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงค่ำของมื้อวันที่ 21 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากลุงหนิงชัยภูมิค่ะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของลุงหนิงนะคะ เขาเป็น ตัวเลขตัวเน้นเลยนะคะ ลุงหนิงเราให้219เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นตัวตัดเลนนะคะ2ตัวทั้งหน้า2112เนาะค่ะเนาะซึ่งตัวเลขของลุงหนิงชัยภูมินะคะเล่าเขามาแล้ว7งวดนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่8นะคะแล้วก็งวดนี้นะคะ ถ้าตัวเลขของลุงหนิงเขาเป็นงวดที่9เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้นะคะตัวเลขต่องวดของลุงหนิงชัยภูมินะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะลุงหนิงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถามตัวเลข เลยละมื้อนี้ค่ะลุงหนิงต้องงวดเลยค่ะลุงหนิงค่ะ
ครับครับมีอยู่ครับ
จ้า ให้ชุดอันนั่นเลยด้ามื้อนึงหันงวดมื้อนึงหันคือว่าเริ่มบ่ได้ให้ชุดเขาตรงๆหัน
เนี่ยจะในที่หนึ่ง
เออ
เดี๋ยวนั่นก่อนครับ
จ้าจ้าลุงหนิง เอาเลยได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว เอาเลยเนาะ
จ้า
ครับ เลขสามตัวมีอยู่ห้า ตัวห้าชุดเด้อ
หาคู่นี่คือหมดเบิดไปค่ะลุงหนิง
ยังเป็นเลขล่างเลยล่ะ
โอ้
ยังไม่ได้เฮ็ดเลยเลขล่างอะไร
โอ้เรื่องแรงบ่ทันได้เฮ็ด
เอาไป ครับเอาไปพอเป็นนั่นก่อนเนาะ
จ้าจ้าลุงหนิง
ครับ เอาเลขสามตัวเนาะ
จ้า
329
329ค่ะ
035
035ค่ะ
935
935ค่ะ
236
236ค่ะ
039
039ค่ะ
เลขสองตัว
จ้า
69
69ค่ะ
30
30ค่ะ
36
36ค่ะ
51
51ค่ะ
ครับ เท่านี้ละครับ
ลุงหนิง
เลขล่าง เลขล่างยังไม่ได้เฮ็ดเดี๋ยว
โอ้ลุงหนิงคะเลขสามโตกับเลขสองตัวนี่คนละสูตรบ่คือบ่คือกันคะ
บ่มันสามเนี่ยมันมาแห้งแต่ว่ามันเด่นสามกับหนึ่ง เลยสามมาแห้งกว่าหนึ่ง
โอ้เลขสามมาแห้งกว่าหนึ่ง
เออ
บ่แม่นค่ะลุงหนิงอันตัวเลขสามตัวนี่ตัวเลขที่สามตัวกับสองตัวคือมันถ่ายมันคือบ่คือกันมันเป็นคนละสูตรบ่คะลุงหนิง
ครับคนละสูตรกัน
โอ้
ครับ
อันลุงหนิงคะตัวเลขสามตัวนี่ลุงหนิงให้มาเบิดไป
คนละสูตรกันอันนี้ หมดแล้วหมดแล้วสามตัวนี่หมดแล้ว
งวดนี้มีหาคู่แม่นบ่คะลุงหนิง
ครับมีหาคู่
อ๋อเพราะว่าอันงวดวันนึงหันลุงหนิงว่าตัวเลขของลุงหนิงสามตัวนี่มันมี8คู่แล้วก็ตัวเลข812นั่นลุงหนิงบ่ได้เอามาให้นั่นนะ
อ๋อ อันนี้เอาไปหาคู่ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวผมจะเน้นในที่นึง
จ้า
เป็นเลขล่างเลขล่างพร้อมนั่นนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลขล่างไง
โอ้เสีย โอ้บ่ทันได้เลขล่างเอาให้เอาเลขบนมาก่อนบ่คะ
ครับครับเป็นแนวทางไปก่อน
จ้าลุงหนิง ค่ะ มีตัวเน้นบ่คะลุงหนิงคะมีตัวเน้นบ่
เอา35กับ39
เน้น
ไอ้เลข239นั่นนะ
มันเป็น329บ่แม่นบ่ลุงหนิงให้มานี่
ก็นั่นเลย3เอ้ย239นั่นนะ
มันเป็น239หรือว่ามันเป็น329คะลุงหนิงคะ
239
ว่า
เออ
239 239ลุงหนิงเน้นตัวนี้บ่คะ
กะ935
อ๋อเน้น239กับ935นะคะ
เท่านั้นแหละ
จ้าเลข2ตัวบนนี้ด้วยค่ะลุงหนิงคะเน้นตัวไหนคะ
35กะไอ้ จุดได้ละ39
เอาบ่มีดินี่ลุงหนิง2ตัว2ตัวบนมันสิมี6 6 9 3 0 3 6กับ51นะคะ
โอ้ลดลงไปเยอะนี่แม่ โอ้39กับ35นี่เนาะเอา39ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับ ลืม
39แล้วก็มี35นะบ่คะลุงหนิงคะ
ครับครับ
โอ้39กับ35ในเลขชุด2ตัวบนนี้เนาะค่ะเนาะลุงหนิง
ครับครับเดี๋ยวเลขล่างค่อยเอาต่อเดี๋ยวนั่นก่อน
จ้า จ้าจ้า จ้า
เดี๋ยวจะโทรไปบอกอยู่ดอก
จ้าจ้าเอาลุงหนิงเดี๋ยวทวนตัวเลขก่อนได้อหาเทียมันจดผิดเนี่ยทั้งฝนตกมันก็บ่ได้ยินเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยฝนเริ่มแห้งลงมาเรื่อยๆไหม
เออเอาทวนตัวเลขแป๊บนึงค่ะลุงหนิงเพื่อกันความผิดพลาดอันหาเทียจดบ่ตรงกันมีตัวเลข
ครับ
239
ครับ
035นะคะ
ครับ
935นะคะ
ครับ
แล้วก็236ค่ะ
ครับ
แล้วก็039นะคะ
ครับ
มื้อนี้ลุงหนิงเน้นให้ซาเลข3ตัว2คู่มี239กับ935นะคะ
ครับ
แล้วก็เลข2ตัวบนนะคะลุงหนิงคะมี69ค่ะ
ครับ
3036ค่ะ
ครับ ตรงอยู่
51
หนึ่งเนี่ยมันนั่นดอกส่วนนั่นซื้อดอกอันนั้นยังมันดอกมันนั้น
51 51นี่บ่ทันได้เน้นแม่นบ่คะแต่ว่ามีแม่นบ่คะลุงหนิง
ครับเน้นวนนี่แหละสามนี่แหละ
อ๋อแล้วก็มี39กับ35นะคะชุด2ตัวบน
ครับ
จ้าลุง
นี่ละ
หนิงเน้น39กับ35นะคะ2ตัวเนี่ย
ครับครับครับเน้นตัวนั้นแหละนะ
จ้าจ้าลุงหนิงเอาจังไดถ้าได้2ตัวล่างเลขล่างแล้วลุงหนิงจังค่อยโทรมาเนาะค่ะเนาะลุงหนิงเนาะ
ครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกทีนึง
จ้าทั้งฝนก็ตกแห้งเนาะค่ะลุงหนิงเนาะ
เริ่มตกแห้งๆมาเรื่อยๆเนี่ย
เออมันก็บ่ค่อยได้ยินปานใดเอาลุงหนิงขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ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 
จ้าจ้าลุงหนิงค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยค่ะไป
ฝนตก ฝนตกแห้งบ่นั่นฝนตกแห้งบ่
ค่ะ มื้อนี้บ่ตกค่ะลุงหนิงมื้อนี้แดด แต่ว่าเมื่อวานนี่ตกมื้อนี้บ่ตกค่ะ
โอ้ยนี่เริ่มตกอีกแล้วล่ะ
จ้าลุงหนิงเอาขอบคุณลุงหนิงหลายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าลุงหนิงค่ะสวัสดีค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากลุงหนิงชัยภูมินะคะชุดนี้เป็นชุดบนนะคะพี่น้องคะลุงหนิงเราหายแนวทางมาเบิ่งสกอนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ส่วนตัวเลขชุดล่างนะคะลุงหนิงเราบ่ทันได้เฮ็ดแต่ว่าเราสิคัดกรองพร้อมกันกับสรุปตัวเลขชุดบนให้เหลือหน่อยลงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของลุงหนิงชัยภูมินะคะชุดบนค่ะ035 239 935 236 039นะคะ ลุงหนิงเราเน้นตัวเลข3ตัวค่ะเน้น2คู่นะคะ239แล้วก็935นะคะพ่อแม่พี่น้องคะส่วนตัวเลข2ตัวนะคะบนค่ะมี69 30 36 51 39แล้วก็35นะคะ2ตัวลุงหนิงเราเน้น39กับ35นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากลุงหนิงชัยภูมิค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ